แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับแฟนผี วันนี้ข่าวเด็ดมาแบบครบเซต บ่อนดังฟันธง แมนยูคือเต็งหนึ่งคว้าคัลเวิร์ท-ลูวินเข้ารัง แต่ในอีกมุมดีลแบรนธ์เวตกลับใกล้ล่ม ทอฟฟี่จ่อจับต่อสัญญาแล้ว คลิปนี้สรุปให้หมดติดตามให้ไหวครับ
สวัสดีแฟนบอลทุกท่านอีกครั้งนะครับ ข่าวร้อนแรงในวงการฟุตบอลวันนี้มาจากพรีเมียร์ลีกเมื่อโดมินิค คัลเวิร์ท-ลูวินกองหน้าชาวอังกฤษวัย 28 ปี ประกาศอำลาเอเวอร์ตันอย่างเป็นทางการ หลังจากที่สัญญาของเขากับทีมทอฟฟี่สีน้ำเงิน สิ้นสุดลงในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ และที่สำคัญแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวดาวยิงรายนี้ไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ โดมินิค คัลเวิร์ท-ลูวินใช้เวลา 9 ปีในถิ่นกูดิสันพาร์คกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่แฟนบอลเอเวอร์ตันรักและชื่นชม ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง ดุดัน และความสามารถในการทำประตูทั้งลูกโหม่ง และการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ แต่เมื่อสัญญาของเขาหมดลง เขาจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ทำให้หลายทีมในพรีเมียร์ลีกจับตามอง โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองหน้าตัวเป้า เพื่อยกระดับเกมรุก ฤดูกาลที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดเผชิญปัญหาใหญ่ในเกมรุก ด้วยสถิติการทำประตูที่ไม่น่าประทับใจทำให้กุนซือรูเบนอาโมริม วางแผนยกเครื่องแนวรุกเป็นอันดับแรกในซัมเมอร์นี้ ล่าสุดทีมปีศาจแดงเพิ่งปิดดีลคว้าตัวมาเทอุสกุนยาจากวูฟแฮมตัน และมีข่าวว่าใกล้เซ็นสัญญากับไบรอัน เอมเบโม ดาวยิงจากเบรนท์ฟอร์ด แต่ดูเหมือนว่ายังไม่เพียงพอ เพราะยูไนเต็ดยังต้องการกองหน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้ และนั่นทำให้ชื่อของโดมินิค คัลเวิร์ท-ลูวินกลายเป็นเป้าหมายหลัก ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ยูไนเต็ดเคยพิจารณาคว้าตัวโดมินิค คัลเวิร์ท-ลูวินแบบยืมตัวเมื่อซัมเมอร์แล้ว แต่ครั้งนี้พวกเขาหวังปิดดีลแบบถาวรในฐานะฟรีเอเจนต์ซึ่งถือเป็นโอกาสทองในการได้นักเตะคุณภาพในราคาประหยัด จากอัตราต่อรองของเบท365แมนยูไนเต็ดถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวคัลเวิร์ท-ลูวินด้วยราคาแทง 1 จ่าย 5 ไม่รวมทุน ตามมาด้วยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ราคาแทง 1 จ่าย 6 ไม่รวมทุน และลีดส์ยูไนเต็ดที่ราคาแทง 1 จ่าย 9 ไม่รวมทุน ที่พร้อมแย่งชิงลายเซ็นของกองหน้ารายนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพของทีม และวิสัยทัศน์ของอาโมริมทำให้ยูไนเต็ดมีภาษีดีกว่าคู่แข่ง นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าวิกเตอร์โยกเลส ดาวยิงจากสปอร์ติ้งลิสบอนก็อยู่ในลิสต์ของยูไนเต็ด แต่การที่ลีแอมดีแลบเลือกย้ายไปเชลซีทำให้โดมินิค คัลเวิร์ท-ลูวินกลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและพร้อมใช้งานทันที โดมินิค คัลเวิร์ท-ลูวิน มีจุดเด่นที่การเล่นลูกกลางอากาศ และความแข็งแกร่งในแดนหน้า ซึ่งจะเข้ามาเติมเต็มมิติในเกมรุกของยูไนเต็ดที่ขาดหายไป นอกจากนี้การที่เขาเป็นฟรีเอเจนต์ทำให้ทีมสามารถประหยัดงบประมาณไปลงทุนในตำแหน่งอื่น ๆ ได้อีกด้วย ด้วยวัย 28 ปี เขายังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ และประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกจะช่วยให้เขาปรับตัวกับทีมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว แล้วแฟนบอลคิดว่าการคว้าตัวโดมินิค คัลเวิร์ท-ลูวิน จะช่วยยกระดับเกมรุกของแมนยูไนเต็ดได้มากน้อยแค่ไหน และถ้ายูไนเต็ดพลาดเป้าหมายนี้ คุณอยากเห็นกองหน้ารายใด ย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ด คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยครับ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่วงการฟุตบอลต้องสะเทือนอีกครั้ง เมื่อฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่า จาร์ราด แบรนธ์เวตกองหลังดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 23 ปีของเอเวอร์ตัน ตัดสินใจฝากอนาคตไว้กับทีมทอฟฟี่สีน้ำเงิน ด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ 5 ปี แม้ว่าจะตกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกก็ตาม ข่าวนี้ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของเอเวอร์ตัน แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่ากูดิสันพาร์คยังคงเป็นที่ที่ดาวเตะระดับท็อปอยากอยู่ต่อ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าเต็มสูบเพื่อคว้าตัวแบรนด์เวตโดยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการถึงเอเวอร์ตัน แต่ถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี เนื่องจากทอฟฟี่ตั้งราคาค่าตัวไว้สูงถึง 100 ล้านปอนด์ ตัวเลขนี้ใกล้เคียงกับสถิติโลกของกองหลังอย่างแฮร์รี่แม็กไวร์ที่ยูไนเต็ดเคยทุ่มซื้อเมื่อปี 2019 แม้ว่าปีศาจแดงจะพยายามทดสอบความมุ่งมั่นของเอเวอร์ตันโดยข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่ก็ยังห่างไกลจากที่สโมสรต้องการทำให้ดีลนี้กลายเป็นเพียงความฝันของแฟนผี ที่น่าสนใจคือแมนยูไนเต็ดไม่ได้หยุดแค่การยื่นข้อเสนอถึงสโมสรเท่านั้น พวกเขายังมีการเจรจากับเดวิสรีฟเอเย่นของแบรนด์เวดซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับเจสันวิลคร็อกซ์ผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของยูไนเต็ด แต่เมื่อพิจารณาถึงราคาค่าตัวและสถานการณ์โดยรวม การย้ายทีมในครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่สมเหตุสมผลสำหรับทั้งสองฝ่าย เอเวอร์ตันเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ง่ายดายด้วยแรงกดดันทางการเงินที่รุมเร้า สโมสรต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษานักเตะตัวหลัก แต่การที่แบรนด์เวดเลือกต่อสัญญาใหม่ 5 ปี ถือเป็นข่าวดีที่ทำให้แฟนๆทอฟฟี่ใจชื้น เพราะนี่คือการยืนยันว่าพวกเขายังคงสามารถเก็บเพชรเม็ดงามของทีมไว้ได้ สัญญาฉบับใหม่นี้ไม่เพียงแต่ยืดระยะเวลาการอยู่กับทีมของแบรนด์เวดซึ่งเดิมเหลือเพียง 2 ปีพร้อมออปชั่นต่อเพิ่มอีก 1 ปี แต่ยังมาพร้อมกับการเพิ่มค่าเหนื่อยถึง 3 เท่าจากเดิม นี่คือรางวัลที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมของกองหลังวัย 23 ปี ที่กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของกูดิสันพาร์คในฤดูกาลที่ผ่านมา การที่เอเวอร์ตันสามารถรั้งตัวแบรนด์เวตไว้ได้ ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความมุ่งมั่นของสโมสร ในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งก่อนย้ายไปยังสนามใหม่ในอนาคตอันใกล้ สัญญาฉบับใหม่นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงผลงานในสนามของแบรนด์เวตแต่ยังแสดงให้เห็นถึงพลังในการเจรจาของเอเวอร์ตันที่พร้อมปกป้องนักเตะคนสำคัญของทีม แม้จะมีทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดและสโมสรชั้นนำอื่นๆ จับตามองอยู่ จาราดแบรนด์เวตไม่ใช่แค่กองหลังธรรมดา เขาคือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ด้วยวัยเพียง 23 ปี เขาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ไหวพริบ และความนิ่งเกินวัยในเกมรับทำให้กลายเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป การที่เขาตัดสินใจอยู่กับเอเวอร์ตันต่อไป ไม่เพียงแต่เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆทอฟฟี่ แต่ยังเป็นการยืนยันถึงศักยภาพของสโมสรในการพัฒนาดาวรุ่งให้กลายเป็นสตาร์ระดับโลก เอาล่ะ การที่แบรนด์เวตต่อสัญญากับเอเวอร์ตันจะทำให้แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนเป้าหมายไปหานักเตะกองหลังคนอื่นหรือไม่ ด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์ที่เอเวอร์ตันตั้งไว้ คุณคิดว่ามันสมเหตุสมผล หรือแพงเกินไปสำหรับกองหลังวัย 23 ปี อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของกองหลังของทีมเราเมื่อ PSV ไอโฮเฟนสโมสรแชมป์ลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ ประกาศยืนยันว่าจะไม่ซื้อขาดไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 25 ปี ที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ส่งผลให้เจ้าตัวต้องเก็บกระเป๋ากลับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังสิ้นสุดสัญญายืมตัวในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ทันที ไทเรลมาลาเซียย้ายมาอยู่กับ PSV เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ โดยสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อหาโอกาสลงสนามและพิสูจน์ตัวเองในลีกบ้านเกิด หลังจากที่เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมปีศาจแดงได้อย่างสม่ำเสมอ โดยตลอดระยะเวลาที่อยู่กับ PSV เขาได้ลงเล่นทั้งหมด 12 นัด รวมทุกรายการ แต่ยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ติดมือได้เลย ถือเป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำเลยสำหรับแข้งรายนี้ ถึงแม้ว่า PSV จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการคว้าแชมป์เอเรดิวิซีฤดูกาลล่าสุด แซงหน้าคู่แข่งอย่างอายักซ์ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ฟอร์มของมาเลเซียดูเหมือนจะยังไม่เข้าตาผู้บริหารของสโมสรมากพอ แม้ว่าในสัญญาจะมีเงื่อนไขซื้อขาดแต่ PSV ตัดสินใจชัดเจนว่าจะไม่ใช้ออปชันนี้ และปล่อยให้แข้งรายนี้กลับไปยังต้นสังกัดเดิมดีกว่าที่จะเสียเม็ดเงิน ในการดึงเขาไปร่วมทีมแบบสัญญาถาวร PSV ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่า ในวันที่ 1 กรกฎาคม สัญญาของไทเรลมาเลเซียและริกคาสดอฟกับสโมสรจะสิ้นสุดลง โดยไทเรลจะเดินทางกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนสัญญาของริกคาสดอฟจะไม่ได้รับการต่ออายุ การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงแผนการสร้างทีมของ PSV ที่มุ่งเน้นไปที่การเสริมทัพในตำแหน่งที่เหมาะสมมากกว่า
การกลับมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของมาลาเซียถือเป็นโจทย์ใหญ่ทั้งสำหรับตัวนักเตะและสโมสร ด้วยอายุเพียง 25 ปี เขายังมีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้ แต่การแข่งขันในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อทีมมีนักเตะอย่างลุคชอและดาวรุ่งคนอื่นๆ ที่พร้อมแย่งตำแหน่งตัวจริง ในช่วงที่ผ่านมา มาลาเซียเคยถูกมองว่าเป็นอนาคตของทีมชาติเนเธอร์แลนด์และแมนยูด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งดุดันและมีความเร็ว แต่ปัญหาอาการบาดเจ็บและความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นทำให้เขายังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกได้อย่างเต็มตัว การกลับมาครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองในทีมของรูเบน อาโมริม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับสัญญาถาวรจาก PSV แต่การย้ายไปเล่นในลีกดัชครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไร้ความหมายสำหรับมาลาเซีย เพราะเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกเอเรดิวิซีซึ่งถือเป็นถ้วยแชมป์ระดับสโมสรครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งของเขา ประสบการณ์และความสำเร็จนี้จะเป็นแรงผลักดันให้เขากลับมาสู้ต่อในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน การตัดสินใจของ PSV ครั้งนี้ทำให้แฟนบอลแมนยูเริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของมาลาเซียกับสโมสร เขาจะสามารถกลับมาแจ้งเกิดในทีมปีศาจแดงได้หรือไม่ หรือนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาต้องมองหาความท้าทายใหม่ในสโมสรอื่น และที่สำคัญแมนยูจะมีแผนอย่างไรในการเสริมทัพตำแหน่งแบ็กซ้ายในฤดูกาลหน้า คำถามเหล่านี้ยังคงรอคำตอบ และเราจะต้องจับตาดูว่าไทเรลมาเลเซีย จะสามารถพลิกสถานการณ์และก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ คุณคิดว่าเขาจะมีอนาคตอย่างไรในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และแมนยูควรจะให้โอกาสเขา หรือมองหานักเตะใหม่ในตำแหน่งนี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ